เชื่อถือได้หรือเชื่อถือไม่ได้นะคะ ซึ่งเรื่องของการเสพข่าวนี่ก็สำคัญเหมือนกันโดยเฉพาะการเสพข่าวอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของโควิด-19 นะคะ บางคนก็แบบทำให้เราตื่นเต้นตื่นกลัวไปโดยที่มันยังไม่ได้เกิดยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งเรื่องของวัคซีนเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบถกเถียงกันแบบเยอะแยะมากมายนะคะ จากหลากหลายหลากหลายสำนักหลากหลายแบบช่องทางเลยนะ โดยเฉพาะสื่อออนไลน์ Facebook เอย Twitter เอย IG เอย นู่นนี่นั่นนะคะ เรื่องของวัคซีน เรื่องของประสิทธิภาพอะไรเงี้ย ถกเถียงกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะเสพข่าวเนี่ย ขอให้เสพแบบกับสื่อที่มีความน่าเชื่อถือนะ ซึ่งสื่อนี้ก็มีความน่าเชื่อถือนะ จากศูนย์ข้อมูลโควิด-19 นะคะ เป็นเพจที่ รวบรวมข้อมูลต่างๆ เรื่องของโควิด-19 สถานการณ์นู่นนี่นั่นนะคะ ฝากกันแล้วก็ฝากติดตามได้นะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ทางรัฐบาลมีนโยบายอะไรนะคะ ทางเพจก็จะมีการอัปเดตตลอดเวลา อันนี้เป็นอีกหนึ่งสื่อเนาะที่แนะนำกันนะคะ ซึ่งเรื่องของวัคซีนนะคะ ทางสาธารณสุขก็มีการเผยผลเรื่องของการศึกษาประสิทธิผลวัคซีนนะคะ จากการที่ใช้จริง ฉีดวัคซีนเข็ม 3 ช่วยป้องกันติดเชื้อโอมิครอนได้ 68% ลดเสียชีวิตได้สูง 96% นะคะ ซึ่งทางนายแพทย์ทวีทรัพย์สิริประภาสิรินะคะ นายแพทย์ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรคค่ะ ก็เผยข้อมูลการใช้จริงของวัคซีนโควิดในประเทศไทยนะคะ สำหรับการศึกษาประสิทธิผลการใช้จริงในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ตลอดช่วงตุลาคมถึงธันวาคม 2564 ที่เป็นการระบาดของสายพันธุ์เดลต้า แล้วก็ช่วงเดือนมกราคม 2565 ที่มีการระบาดของโอมิครอนนะคะ พบว่าการฉีดวัคซีน 2 เข็มช่วงตุลาคมถึงธันวาคม 2564 นะคะ ป้องกันการติดเชื้อได้ 71% ค่ะ ป้องกันการเสียชีวิตได้ 97% นะคะ เดือนมกราคม 2565 พบว่าไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อโอมิครอนได้ แต่ยังป้องกันการเสียชีวิตได้ถึง 89% นะคะ สำหรับการฉีดเข็มที่ 3 ช่วงตุลาคมถึงธันวาคม 2564 นะคะ ป้องกันการติดเชื้อได้ 93% แล้วก็ป้องกันการเสียชีวิตได้ 99% นะคะ ช่วงมกราคม 2565 การป้องกันการติดเชื้อลดลงเหลือ 68% และป้องกันการเสียชีวิตได้ 96% นะคะ ทั้งนี้เรื่องของการฉีดเข็ม 3 ด้วย AstraZeneca Pfizer หรือ Moderna นะคะ พบว่าประสิทธิภาพผลดีไม่แตกต่างกัน ดังนั้นผู้ที่ฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มแล้ว 3 เดือนนะคะ ควรที่จะรีบไปฉีดเข็มกระตุ้นเข็มที่ 3 ด้วยวัคซีน AstraZeneca หรือ Pfizer ก็ได้นะคะ โดยเร็วค่ะ ร่วมกับการใช้มาตรการต่างๆ ทั้งเรื่องของการป้องกันตัวเองสูงสุดตลอดเวลานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ได้รับวัคซีนเข็ม 1 เข็ม 2 แล้วก็ไปบูสต์เข็ม 3 ได้ หรือใครบอกว่า ได้เข็มที่3แล้วก็ไปบูสต์เข็มที่4ได้นะคะ ซึ่ง ฉีดได้ที่ไหนนะคะ สถานพยาบาลใกล้บ้านนะคะ จะโรงพยาบาลก็ได้ รพสต.ก็ได้นะคะ เอาที่คุณสะดวกนะคะ นี่ก็ฝากกัน และโดยเฉพาะในช่วง วาเลนไทน์เนี่ยค่ะ ช่วงเดือนนี้เนี่ยนะคะ ทางสสจ.เขาก็มีการ เปิดรับวัคซีนด้วยนะคะ สามารถไปเดินทางไปที่สสจ.จังหวัดนราธิวาสนะคะ ที่อาคารแพทย์แผนไทยนะคะ ไปรับวัคซีนกันได้ตลอดช่วงเดือน กุมภาพันธ์ 2565 เลยนะคะ นี่ก็ฝากเน้นย้ำกันเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะ ส่วนวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ อีกสักครู่นึงติดตามรับฟังต่อเนื่องนะคะ กับรายการนาราบ้านเราค่ะ ส่วนนี้เวลาของรายการ Smile Radio หมดลงแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ดานิชลากันไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
เติมความสุข เติมรอยยิ้ม เติมอาหารสมองกับรายการ Smile Radio ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์แนะนำติชมรายการ หรืออยากจะฟังงานเพลงเพราะๆ เพิ่มเติมกันเข้ามาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 073-532-149
มันเป็นไปได้เหรอที่จะทำเงินได้
โกบชีลา
ถ้ามีใครสักคน มองมา เขาคงนึกว่าเรา เป็นคนรักกัน ด้วยวิธีที่เธอ ทำที่ให้ความสำคัญ
ทำ ให้ความสำคัญ อีก
จนฉันบางทีก็ยังเผลอ
บางทีก็แอบ
เผลอทุกทีที่เธอ
9
มากอด
มอ จ
เผลอว่าเธอสุดใจ ที่เราได้เจอ เคลิ้มไปตามที่เธอ ทำและเกือบหลงรักเธอดีที่รู้ทัน